ครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับ Farmer Forex Trader นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันใน part สอง ของ Secret of Trendline นะครับ Secret of Trendline นี่เป็นใน part ที่หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการตี Trendline นะครับ การวาด Minor อ่า Trendline หรือว่า Master Trendline นะครับ ก็ในส่วนของ part ที่สองเนี่ย เราจะมาพูดถึง Minor Trendline นะครับ ก็คือในทุกๆ เทรนเนี่ย จะมี Major Trend กับ Minor Trend นะครับ ก็พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าพูดถึง เทรนหลักใช่ไหมครับ ก็จะเป็น เทรนขึ้นใช่ไหมครับ ในเทรนขึ้นเนี่ย ก็จะมีเป็นเทรนลงย่อยอยู่ด้วยนะครับ นี่แหละครับคือ อ่า หัวข้อหลักของวันนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราได้ Trendline ที่เป็น Trendline ของเทรนหลักแล้ว เราก็จะมาตี Trendline ของเทรนรองนะครับ เพื่อหาจุดเข้านะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะตียังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ part ที่แล้วนะครับ ที่เราดูกันก็คือการตี Trendline ใช่ไหมครับ การตี Trendline ก็คือเราจะตีเป็นแบบ ray ใช่ไหมครับ อ่า ปึ๊บ เริ่มต้นจาก low ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ขึ้นไป high หนึ่ง และ low ที่สองกับ high ที่สองนะครับ เราก็จะตีแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเราได้ Trendline แล้วเนี่ย เราก็จะไปดูใน time frame เล็กนะครับ อ่าสม เอ็ม สิบห้า นะครับ ผมอยากให้จะขยับข้ามไปหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า เอช สี่ เราจะไปดู สามสิบ เอช หนึ่ง เราจะไปดู เอ็ม สิบห้า หรือต่ำกว่าลงไปนะครับ อ่าฮะ พอเราตรงนี้คือ low หนึ่งใช่ไหมครับ high หนึ่ง low สอง high สอง พอเราได้ high สองปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องรอย่อ low นะครับ เราจะตีก่อนเลย เราจะตีตั้งแต่เรา high หนึ่งเนี่ยถูกเบรกไปนะครับ เมื่อ high หนึ่งโดนเบรกไปเนี่ยปึ๊บไปเนี่ย เราจะตี trend line ขึ้นมาทันทีนะครับ เราจะตี trend line ขึ้นมาทันที พอเราเข้าไปใน time frame เล็กเราก็สามารถ calibrate ได้นะครับ อ่า เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ พอได้ประมาณนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีเทรนย่อยในนี้นะครับ เราก็จะตีเป็น trend line ย่อย อันนี้มันตรงไปนะครับ ถ้าเราตีนี้ก็ได้ อ่า เห็นไหมครับ ในใน trend line major trend เนี่ยจะมี minor trend อยู่นะครับ นี่ อ่า แล้วบางคนถามว่า เฮ้ยพี่ มัน break มัน break trend line ไปแล้วนะพี่ เราไม่ sell หรอ อ่ะคำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะอะไร เพราะอะไรถึงไม่นะครับ เพราะว่าองค์ประกอบของเทรนเนี่ยมันยังไม่ไม่ถูกทำลายครับ เทรนเนี่ยองค์ประกอบของมันคือเมื่อ high ยกตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้น มันทำลาย trend line ได้ แต่มันไม่ได้ทำลาย low นี่ครับ เพราะฉะนั้นเรายัง confirm ว่าเป็นขาลงไม่ได้นะครับ มันยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะงั้นเรายังไม่เข้าเมื่อมันเบรกไปนะครับ เราจะเข้าตอนมัน break minor trend เนี่ย อ่าจะได้เปรียบกว่านะครับ เห็นไหมครับ พอมัน break minor trend ไปปุ๊บ เราก็หาจุดเข้านะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาลงรายละเอียดแป๊บนึงนะครับ เรามาลองดูกันก่อน พอเนี่ย high เนี้ยถูกเบรกไปได้แล้ว ตอนนี้เราจะมีสวิงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า ไปแล้ว พอสวิงเป็นแบบนี้ เราจะทำยังไงต่อนะครับ เราจะเลื่อนครับ เลื่อน นี้มาตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่ามันราคามันมีการ sideway อยู่ในนี้นะครับ sideway อยู่ในนี้ เราไปดู เอ็ม สิบห้า เราจะเห็นว่ามันมี sideway ช่วงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตี trend line ก็ได้นะครับ แต่จริงๆถ้ามัน sideway แบบแบบเป็นระนาบอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ ตีเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ พอราคาก็จะมีการทะลุขึ้นไปนะครับ ป้างแบบนี้ ก็รอย่อแล้วก็ buy ได้หรือถ้าใคร pending buy ไว้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ราคาทะลุขึ้นไป ไปต่อ ทะลุ high นี้ไปต่อ เราก็เลื่อนนะครับ มาอย่างนี้ แต่ตอนที่มันมันสไลด์แบบนี้เรา เราไปเลือกจุดที่ราคามันสวยๆดีกว่านะครับ พอราคาพักลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเราก็จะตีตรงนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปเราก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนโล พอราคาย่อนะครับ เราก็จะไปดู minor trend พอราคาเริ่มย่อปุ๊บ ใช่ไหมครับ ตีตรงนี้ก็ได้ ถ้า time frame มันขีดยากนะครับ เราก็ไปขีดใน time frame ที่เล็กกว่า หาจุดสวิงที่มันขีดง่ายๆนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ทะลุ เราก็เข้าเลยครับ อ่า พอราคาขึ้นไปนะครับ เสร็จปุ๊บ ราคามีการเบรกลงมา ซึ่งทำลายโลทุกโลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลนี้ โลนี้ โลนี้ โลนี้ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเอาโลที่ชัดเจนที่สุดคือตรงนี้นะครับ ใช่ไหมครับ ทะลุโลนี้ ราคาขึ้นไป ร่วงลงมาทำโลใหม่นะครับ ตรงนี้เราจะขีดได้แล้วอ่า จะเห็นว่าพอราคาร่วงลงไปก็จะกลับขึ้นมาทดสอบ บางคนจะรอเข้าตรงที่มันแตะนะครับ แต่ว่าถ้าจะเข้าแบบปลอดภัยก็เหมือนที่ผมแนะนำนะครับ คือเราจะไปหาเทรนด์ย่อยในนี้ อ่า เราก็จะได้เทรนด์ย่อยคือตรงนี้ใช่ไหมครับ เทรนด์หลัก high หลักมันคือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ยังไม่ทะลุ high เพราะฉะนั้นเทรนด์ยังเป็นขาลงใช่ไหมครับ พอราคามันเบรกตรงนี้ เราก็เข้าสิครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็เข้าตรงนี้ ปึ๊บ ทะลุมาเข้าเลยนะครับ เข้าตรงนี้เลยก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ สวยงามครับ แนวสำคัญด้วย โห เปิดไปนะครับ ขึ้นมาอีกเซลล์อีก ก็เล่นประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คืออ่าหัวใจสำคัญของการใช้ Trendline นะครับ Trendline เนี่ยเราเราไม่ได้ใช้ทุกสถานการณ์หรือว่า confirm ทุกๆอ่าการเล่นได้นะครับ confirm trend ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไรตามทฤษฎีดาวใช่ไหมครับ High จะต้องยกตัวสูงขึ้น Low จะต้องยกตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเราตี Trendline เพื่อเพื่อเป็นตัวช่วยในการมองเทรนหรือว่าแนวโน้มเฉยๆนะครับ เวลา Trendline มันถูก เบรกเนี่ย มันสามารถกลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าเพราะอะไร เพราะว่าเส้นมันเป็นเส้นที่ตายตัวนะครับ มันไม่ได้เคลื่อนไหวได้นะครับ เมื่อราคามันทะลุเนี่ย ตามกฎของเทรนขาขึ้นแล้วเนี่ย เทรนมันไม่ได้ถูกทำลายนะครับ มันเพียงแค่เส้นนี้ที่ถูกทำลาย เพราะฉะนั้นบางคนที่ไปรอเบรกปุ๊บเข้าเลยเนี่ย มีโอกาสที่จะพลาดสูงนะครับ ผมก็เลยอยากจะเตือนไว้ อยากให้แนะนำนะครับ แล้วก็อันนี้คือหนึ่งนะครับ คือ Master Trendline สอง คือใน Trendline เนี่ย เออใน Trend เนี่ย เทรนหลักเนี่ย จะมี Major Trend เอ้ย มีจะมี Minor Trend ซ่อนอยู่นะครับ ขอโทษครับ ก็เราสามารถไปตีเพื่อหาจุดที่ราคาเนี่ยทะลุ แล้วก็เข้าได้นะครับ เพื่อเป็นการ confirm ชัวร์นะครับ ยิงแบบ sniper ก็ได้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกอ่า Channel เนี่ยก็จะเป็นการประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่หัวใจสำคัญของ Trendline เนี่ยมีเพียงสองข้อนี้นะครับ คือ Major Trend แล้วก็ Minor Trend นะครับ มีแค่สองอันนี้นะครับ เราตีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ความลับของมันก็คือ เวลาที่ราคามันวิ่งเนี่ย เราจะไม่ยึดเส้น Trendline เป็นหลักนะครับ เราสามารถเคลื่อน Trendline ได้ เพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจมีปัญหาสอบถามอะไรก็ inbox เข้ามาถามได้ที่เพจ อ่า Facebook นะครับ Farmer Forex Trader นะครับ เทรดสบายๆสไตล์ชาวสวนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อกันใน อี พี หน้าในเรื่องต่อๆไปนะครับ ก็จะมีความรู้มาแชร์ให้ทุกคนฟังแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ